สวัสดีเพื่อนๆที่เล่นเกม Ragnarok Mobile Channel Love ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Panda หนึ่งหกแปด ค่ะ สำหรับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะ มาสรุปกับกิจกรรมเดือนสิงหาคมในส่วนของ part ที่สองนะคะ จะมีกิจกรรมและของรางวัลอะไรกันบ้างนะคะ ไปรับชมพร้อมกันได้เลยค่ะ กิจกรรมแรกนะคะ Wedding Journey ค่ะ กิจกรรมจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมจนถึง หนึ่ง กันยายนเวลา ห้านาฬิกานะคะ ให้เพื่อนๆไปรับ quest กับ เอ็น พี ซี Lil Pink ที่เมือง Amatsu แล้วทำการไปถ่ายรูปยังจุดต่างๆนะคะ โดยเป็น quest ทั้งหมด ห้า วันต่อเนื่องค่ะ เมื่อสำเร็จ quest ที่ หนึ่ง ถึง quest ที่ สี่ จะได้รับ Zeny หนึ่งแสนห้าหมื่น Zeny Heart of True Love หนึ่ง อันค่ะ และเมื่อสำเร็จ quest วันที่ ห้า จะได้รับ Zeny สามแสน Zeny Heart of True Love สาม อัน Diligence Giftbox อีก หนึ่ง กล่องค่ะ กิจกรรมถัดมานะคะ Let's Get Married ค่ะ กิจกรรมจะมีในวันที่ สิบห้า สิงหาคมจนถึง หนึ่ง กันยายนเวลา ห้านาฬิกานะคะ โดยในช่วงระยะเวลากิจกรรมก็จะมีส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับพิธีแต่งงานนะคะ และในช่วงระยะเวลากิจกรรมนี้นะคะ ร้านค้าสำหรับชุดแต่งงานที่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะเปิดขึ้นนะคะ นักผจญภัยนะคะ สามารถเข้าสู่กิจกรรมนะคะ ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ ผ่านทางปุ่ม New Event นะคะ แล้วก็เมนู Wedding Promise นะคะ ก็จะสามารถเลือกซื้อนะคะ ชุดแต่งงานที่ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะคะ โดยแต่ละบัญชีก็สามารถซื้อไอเทมได้นะคะ เพียงแค่ครั้งเดียวค่ะถัดมานะคะจะเป็นกิจกรรมการ์ดกาชา rate up นะคะ ซึ่งการที่ rate up นะคะในวันที่ ยี่สิบ สิงหาคมจนถึง หนึ่ง กันยายนเวลา ห้านาฬิกานะคะ ก็จะมี Alien Foreign Angling Card ซึ่งเป็นการที่สวมใส่ในส่วนของ Headwear นะคะ แล้วก็ Angel Poly Card from Another World ค่ะ เป็นการ์ดที่สวมใส่ในส่วนของโล่นะคะ แล้วก็ Archangel Card นะคะ ที่สวมใส่ในส่วนของ Headwear ค่ะและกิจกรรมถัดมานะคะ Fairy Tale World Limited Giftbox ค่ะ จำหน่ายในวันที่ สิบแปด สิงหาคม จนถึง ยี่สิบห้า สิงหาคม เวลา ห้านาฬิกานะคะ จำหน่ายที่ราคา ยี่สิบ Big Cat Coin แล้วก็ไม่จำกัดจำนวนในการซื้อนะคะ เมื่อเปิดนะคะ ก็จะสุ่มรับรางวัลนะคะ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง อย่างค่ะ แล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะได้รับของรางวัล Limited เพิ่มเติม ซึ่งในรอบนี้นะคะ ก็จะมี Symphony of Frost and Fire ค่ะ Cute Bear Soft Card Self Select Gift Box ค่ะ แล้วก็ตั๋วสัตว์ขี่นะคะ ซึ่งสามารถเลือกรับสัตว์ขี่ได้หนึ่งอย่างนะคะ และมีโอกาส ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้รับการ์ด limited เพิ่มเติมนะคะ ซึ่งก็จะมี Morroc from Another World Card ค่ะ ซึ่งเป็นการ์ดที่สวมใส่ในส่วนของประดับนะคะ และการ์ดที่เพิ่มเข้ามาใหม่ในรอบนี้นะคะ Fairy Tale World Devil Giant Octopus Card นะคะ ซึ่งเป็นการ์ดที่สวมใส่ในส่วนของรองเท้าค่ะ กิจกรรมสุดท้ายนะคะ Twin Wings Companion Mouse Giftbox ค่ะ โดยนะคะจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคมจนถึง หนึ่ง กันยายนเวลา ห้านาฬิกาค่ะ จำหน่ายที่ราคา ยี่สิบห้า Big Cat Coin นะคะ โดยเมื่อเปิดนะคะจะได้รับ Twin Flower นะคะ หนึ่ง อัน แล้วก็ Dragon Ball Rubbing Optional นะคะ หนึ่งถึงสาม อันค่ะ และมีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะได้รับ Secret Dragon Ball Rubbing เพิ่มเติมค่ะ มีโอกาส ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ที่จะได้รับ Paper Cane Purple Contract นะคะ เพิ่มเติมค่ะ โดยสัตว์ขี่นี้นะคะ ก็จะ Move Speed บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แล้วก็ปลดล็อก Move Speed บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นกิจกรรมใน part ที่สองสำหรับเดือนสิงหาคมนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมแล้วก็รับฟังคลิปนี้กันจนจบนะคะ อย่าลืมติดตามข่าวสารได้ที่เพจ Panda หนึ่งหกแปด นะคะ แล้วเจอกันใหม่ได้ในการอัปเดตครั้งหน้า สวัสดีค่ะ